ท่านชุ่มหรือหลวงพ่อชุ่ม บางคนอาจจะเรียกหลวงพี่หลวงอาหลวงน้าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งท่านได้ถึงแก่มรณกรรมไป อันที่ท่าน เจ้าวาดได้ เล่าได้กล่าว เรื่องความ ความตายของเราเมื่อสักครู่เนี้ย เจ็บป่วยรักษาได้ แต่เวลาจะตายรักษาให้หายมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้มีเกิดขึ้นตั้งอยู่เจริญแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยสุดท้ายก็คือ สิ้นชีวิต อันนี้คือที่เรามาปรารภกันในวันนี้ มาพูดถึงพระสงฆ์
เอาตังค์มาสิบบาท
กับญาติโยม
ติดกัน
พระสงฆ์นี่กับญาติโยมหรือกับวัดกับวาแยกกันไม่ค่อยจะออกหรอกหรือแยกไม่ออกว่าเป็นพุทธศาสนิกชน พระสงฆ์ก็เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งเช่นเดียวกัน
ติดแล้ว
แต่ว่าอยู่คนละระดับอยู่คนละอย่าง
ติดติดแล้ว
ด้วยเป็นบริษัทสีด้วยกัน
ติดแล้วก็ไม่เอาแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระที่มาอยู่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ย
อะไรกัน
เป็นพระที่มาหลังญาติโยม ญาติโยมมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ก่อนแล้ว
ของหมอต้องหมอ
อาจจะเป็นที่ไหนก็ตามที่เมืองนี้เมืองอื่นก็ตาม พอญาติโยมมาอยู่ญาติโยมก็มีความปรารถนา อยากจะมีชีวิต อยากจะเห็นสภาพทั้งหลาย เหมือนกับที่อยู่ในบ้านของเราคือประเทศไทย ประเทศไทยเรามีวัดวาทำบุญทำทาน กันเป็นประจำ เมื่อมีเทศกาลทั้งหลายเราก็ได้ทำบุญกัน ตื่นเช้ายังได้ใส่บาตร เมื่อญาติโยมมาอยู่ที่นี่ญาติโยมก็อยากจะมีวัดอยากจะมีพระสงฆ์ทำบุญเหมือนกับที่ทำในประเทศไทย ก็เลยได้นิมนต์พระสงฆ์มา ให้มาอยู่ ตามชุมชนต่างๆ ตอนแรก ก็มี วัดไม่มากหรอก วัดก็ไม่ยังไม่ได้เป็นวัดเป็นบ้านบ้างเป็นที่อยู่อาศัยพอที่ได้ทำบุญกัน ต่อไปต่อมาก็ขยายมากขึ้นมากขึ้น วัดก็ได้สร้างมีความเจริญก้าวหน้าหลายๆวัดด้วยกัน ในเมื่อในเมื่อมีวัดมากขึ้นพระสงฆ์มีมากขึ้น การดูแล พระสงฆ์ ในเมื่อมีมากขึ้นเราก็ต้องมีขอบเขต <coughs> ก็จึงได้ตั้งให้เป็นสมัชชาสงฆ์ขึ้นมา เพื่อที่จะได้ดูแลพระสงฆ์ เพื่อที่จะได้ ให้เป็นไปตามขั้นตอนของคณะสงฆ์ที่อยู่เป็นผู้บังคับบัญชาที่ประเทศไทย เพราะพระสงฆ์มาอยู่ที่นี่ไกลจากพระเถระผู้ใหญ่ ท่านก็เป็นห่วงพวกพระสงฆ์ที่มาอยู่ที่นี่ ท่านจึงพยายามในการที่จะทำให้พระสงฆ์ที่อยู่ที่นี่เป็นที่ ศรัทธาสักการะของ ญาติโยมทั้งหลาย ก็จึงได้รวมกันตั้งเป็นสมัชชาขึ้นมาเพื่อดูแลกัน เพราะฉะนั้นญาติโยมคงจะไม่เข้าใจเท่าไหร่เรื่องสมัชชา พูดง่ายๆคือว่า ฝ่ายสงฆ์กับฝ่ายบ้านก็แล้วกัน ฝ่ายสงฆ์เราเนี่ยพระที่จะมาเนี่ยพระนั่งๆอยู่ทั้งหลายเนี่ย ก่อนที่จะได้มาต้องได้รับอนุมัติ จากองค์การบริหารของคณะสงฆ์เรียกว่า มหาเถรสมาคมก็มี และมีคณะหนึ่งเรียกว่าสตปก็คือหน่วยดูแลพระสงฆ์ที่เดินทางมาต่างประเทศ ก็จึงมีหน่วยควบคุมดูแลเพื่อให้ความเรียบร้อยเกิดขึ้นในหมู่สงฆ์ เพราะฉะนั้นในเมื่อมีเมื่อมีพระสงฆ์มีวัดมากขึ้น ก็จึงได้จัดให้มีดังที่อาตมาได้กล่าวแล้วนั้น เพราะฉะนั้นก็จึงถือว่าคณะสงฆ์ฝ่ายบ้านเราผู้ใหญ่ฝ่ายบ้านเราก็ได้มองเห็นความสำคัญของพระสงฆ์ที่ เดินทางออกมาอยู่นอกบ้านนอกเมือง และพระสงฆ์ที่เดินทางมาอยู่นอกบ้านนอกเมืองนั้นอยู่ได้ก็เพราะอาศัยญาติโยมทั้งหลายที่ อยู่ในเมืองนั้นๆ อย่างเช่นที่เมือง austin นี้ พระญาติโยมทั้งหลายก็จะช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงวัด จึงจึงทำให้มีวัดวามีพระสงฆ์ ได้มาปฏิบัติศาสนกิจญาติโยมได้มาบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบุญกันดังที่เราได้เห็นอยู่ในขณะนี้ในปัจจุบันนี้ อันนั้นคือการมาอยู่ของพระสงฆ์และกับญาติโยม เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่รวมกัน เหตุการณ์ทั้งหลายก็เกิดขึ้นได้ อย่างเช่นว่า ญาติโยมก็อาจจะถึงแก่ มรณกรรมไปพระสงฆ์ก็ถึงแก่มรณภาพไปเช่นเดียวกันเป็นธรรมชาติ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ที่โน่นหรืออยู่ที่นี่ก็ตามก็เกิดขึ้นได้อย่างที่เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ปีนี้ได้ทราบว่าพระสงฆ์ที่มาอยู่ที่ประเทศอเมริกามรณะไปแล้วสี่รูปด้วยกันนะ สี่รูปแล้ว รูปหนึ่งอยู่แคลิฟอร์เนีย รูปที่สองอยู่ลาสเวกัส อยู่เนวาดา รูปที่สามรู้สึกจะเป็นจอร์เจีย รูปที่สี่ก็คือที่เราในเท็กซัสนี้ เพราะฉะนั้นปีนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระมรณภาพไปแล้วสี่รูปด้วยกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในทั้งพระทั้งคนนะ ก็ถึงแก่ชีวิตไปด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะ ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้เอาเหตุอันนี้มาเป็นข้อคิด ในการที่จะมาพิจารณาตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เข้าใจว่า สภาพของเรานั้นมีการเปลี่ยนไป สุดท้ายก็คือแตกสลายเรียกว่าตายไป ในช่วงที่เรายังอยู่ ในช่วงที่เรายังอยู่ ทั้งที่เรายังเด็กก็ตาม จะเป็นกลางคนก็ตาม ที่มีอายุมากแล้วก็ตาม ที่ยังอยู่ยังมีชีวิตพอที่จะทำอะไรได้ อยากให้เอาเหตุผลทั้งหลายเหล่านี้มาพิจารณา เหตุผลนั่นก็คือว่าการสิ้นไปของเรา เพราะฉะนั้นในขณะที่เราอยู่เนี่ย เราก็ควรจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับตนเอง